แซมมั่นใจไม่มีแอบโอนเงินหลังบ้านค่ะ ล่าสุดค่ะทาง BlockFi ค่ะ แพลตฟอร์ม DeFi ชื่อดังก็ได้ประกาศล้มละลายภายใต้ Chapter สิบเอ็ด จากเหตุวิกฤตของ เอฟ ที เอ็กซ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เองค่ะ เราก็ยังไม่รู้ว่า Domino Effect จาก เอฟ ที เอ็กซ์ จะสิ้นสุดที่ใดนะคะ แต่เคสของ เอฟ ที เอ็กซ์ ค่ะ ก็ยังดีกว่าเคสของ Luna นะคะ เพราะว่าทางคุณแซมค่ะ ก็ยังมีความเคลื่อนไหวออกมาให้สัมภาษณ์ให้เราได้เห็นหน้าค่าตากันบ้าง อย่างล่าสุดค่ะ คุณแซมค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับวล็อกเกอร์นะคะ คริปโตสาวค่ะ คุณทิฟฟานี่ฟองค่ะ ผ่านทางโทรศัพท์ ซึ่งในบทสนทนานะคะ แน่นอนว่ามีคำถามสำคัญหลายข้อเกี่ยวกับการล่มสลายของ เอฟ ที เอ็กซ์ ค่ะ คุณทิฟฟานี่ค่ะก็ได้เริ่มต้นถามคำถามสำคัญเลยนะคะ อย่างประเด็น backdoor ที่เขาสามารถทำให้คุณแซมดำเนินการใดๆที่อาจเปลี่ยนแปลงบันทึกทางการเงินของบริษัท เอฟ ที เอ็กซ์ ได้ โดยที่ไม่ต้องแจ้งเตือนผู้อื่นค่ะ ซึ่งทางคุณแซมค่ะ ก็ออกมาตอบปฏิเสธชัดเจนนะคะ พร้อมทั้งออกตัวด้วยว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะต้องเขียนโค้ดยังไง แล้วก็ไม่เคยเปิดดูรหัสอะไรด้วยเลยค่ะ และในส่วนของเหรียญ เอฟ ที ที นะคะ เขามองว่ามันเป็นโทเค็นที่มีค่าจริงๆค่ะ และในบางแง่มุมมันก็ถูกต้องตามกฎหมาย แถมยังมี Ecosystem ที่ดีที่รองรับอีกด้วย โดยภาวะขาดสภาพคล่องค่ะ มันไม่ได้ทำให้เกิดความผิดพลาดนะคะ แต่ว่ามันเกิดจากความสัมพันธ์อย่างมากของสิ่งต่างๆ ระหว่างการเคลื่อนไหวของตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันถูกกระตุ้นด้วยความกลัว ทำให้ราคาเป็นอย่างที่เราเห็นกันค่ะ และเมื่อคุณทิฟฟานี่ถามถึงเรื่องเงินบริจาคนะคะ ที่เขาบริจาคให้พรรคการเมืองทั้งสองขั้ว ทั้งเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันค่ะ ทางคุณแซมนะคะ ก็ตอบออกมาชัดเจนเลยค่ะว่าเขาบริจาคให้ทั้งสองฝ่ายในจำนวนที่เท่ากันค่ะ